ตื่นนอนตี 3ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผบ.ว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่ ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดเลาะตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรานั้นชอบการตกปลา ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
เราผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบกับผมเซียนแก้วเซราะกราวนะครับที่หมายแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็มาที่เดิมนะครับตลาดคอวังครับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สำหรับวันนี้ก็ มาแก้มือครับ จากทริปที่แล้วเราทำสวายขาดไปครับก็วันนี้ ตั้งใจว่า มาแก้มือ จะมาล่ายักษ์อีกนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็ เป็นฟาร์มเฮาส์ไป2คันนะครับแล้วก็ ตะกอหน้าดิน4คันครับลงทั้งหมด6คันนะครับ เรามีแค่นี้แหละ <laughs> ครับก็วันนี้ซ้อมดีครับ ตั้งใจมาแก้มือ กะว่าวันนี้ต้องแก้มือสำเร็จแน่นอนครับผม ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับผมนี่ได้สนับสนุนเหยื่อ สูตร1นาทีครับสูตร1สูตร2สูตร3นะครับมาให้กับเซียนแก้วนะครับได้ test นะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ยังเป็นของพี่เสน่ห์อยู่ครับจากชุดที่แล้วเราใช้ยังไม่หมดครับก็เลยจะใช้ชุดเก่าให้หมดก่อนครับ ส่วนหมดแล้วจะผสมชุดใหม่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ คุณพี่เสน่ห์ครับ วันนี้ท่านได้โทรมาบอกว่าจะสนับสนุนเหยื่อให้เซียนแก้วทุกเดือนนะครับเดือนละ3ชุด ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับผมก็ขอให้กิจการ เหยื่อตกปลาของพี่จงเจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ให้มีกำไร ยอดทะลุ เดือนละ1,000 ห่อทุกเดือนนะครับผม <laughs> ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีครับ สนับสนุนเรามา <coughs> แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งครับผม นายแจ็คฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับผม ได้สนับสนุน ตาชั่งมากับ gripper ครับ สนับสนุนช่องเซียนแก้วนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ แอดมินทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาอูด นาต๋องไททันนาดิวนะครับแล้วก็นาสวิต ที่คอย ดูแลกลุ่มอยู่นะครับ ก็ได้สนับสนุน อุปกรณ์มานะครับก็จะอยู่ในกลุ่ม นอนไม่หลับอยากจับแต่คันนะครับผม ประมูลสินค้าเครื่องมือช่างนะครับ สนใจก็ทักเข้าไปครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือช่างนะครับมีทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสว่านไฟฟ้าเครื่องมือไฟฟ้าทุกอย่างครับผม ก็ลองทักเข้าไปนะครับกับกลุ่มนอนไม่หลับอยากจับแต่คันเป็นประมูลสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือช่างครับผม ก็ได้สนับสนุนมานะครับนี่ครับ มั่นใจว่าวันนี้ต้องได้ งัดของใหญ่มาชั่งให้นานาได้ดูกันแน่นอนนะครับผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับผม ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ สนามหญ้าเทียมเอาละครับมาครับแต้มแรกว่าไงครับ แน่เหยื่อเขาดีจริงๆ <laughs> เอาละครับเริ่มมีแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ไม่อยู่ครับ นี่ พอทักทายปุ๊บก็ เริ่มทักทายเราเลยนะครับ วิ่งไปแล้วครับ ส่วนสภาพอากาศวันนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ อากาศปิดอีกแล้วครับ <laughs> ไปรามห้าวันนั้นก็อากาศปิดวันนี้ก็อากาศปิดอีกครับโอ้โหป่าขึ้น สวายขึ้นโตดีครับ นิ่งไปแล้วครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตอนนี้เซียนแก้วเองก็ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะแห้วหลายทริปเหลือเกิน <laughs> บางครั้งก็นึกเหนื่อยๆท้อๆเหมือนกันครับ แต่ก็ได้เดินหน้าแล้วก็เดินหน้าต่อไปครับผม บางครั้งบางทีเราก็ คาดหวังอะไรไม่ได้นะครับกับหมายแม่น้ำนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ มีได้ตัวมั่งแห้วบ้างก็ไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ <laughs> มีผลงานก็ ช่วยดูช่วยอะไรกันหน่อยครับ <laughs> หากว่าท่าน มีดึงอีกแล้วครับ เนี่ยทักทายท่านผู้ชมยังไม่หยุดละดึงให้มันอยู่สักตัวดิ <laughs> อย่าลืมนะครับผมก็ขอฝากรบกวนนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เซียนแก้วด้วยนะครับ ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะครับผมประสบการณ์ยังน้อยอยู่ การนำเสนอก็ยังไม่เด่นเท่าไหร่ครับ การหาตัวก็ยังหาตัวยังไม่ค่อยเจอด้วยครับช่วงนี้ <laughs> แต่วันนี้สภาพน้ำดีครับ น้ำเยอะเลยครับเพราะว่า เห็นลุงบอกว่ามีฝนตกมาเมื่อ 2-3 วันนะฝนตกหนัก ก็มาดูฟ้าหลังฝนนะครับว่าวันนี้ หลังจากฝนตกมาว่า 2-3 วันนี้ ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่าครับผมแต่ว่าสภาพน้ำวันนี้ก็ โอเคอยู่ ปัญหาก็คือผักนี่แหละครับ เต็มที่มาเลยครับนี่ครับโอ้โห มาทีไรเจออย่างนี้ทุกทีเลยครับ นี่ครับ สภาพ มาแล้วครับ ความสุขของคนตกปลา คือได้วิ่งเก็บเบ็ดเวลาผักเข้ามา <laughs> แพเคลื่อนครับผม ครับก็มารอลุ้นครับตอนนี้ก็ 7:30ครับ ลงเบ็ดแต่เช้าเลยวันนี้ มีเวลาอยู่ทั้งวันครับผม นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> มาทีเดียวสองเลยครับ <laughs> ว่าจะเก็บเบ็ดนะครับเมื่อกี้ผักมันกวนครับ โอ้เข้าตั้งแต่ตอนแรกเรานึกว่าไม่อยู่ครับกินแล้วก็เงียบไปเลยครับ สองแต้มแล้วครับมาทีเดียว <laughs> นี่ครับ <coughs> ป่ารับแขกของท่าจีนครับผม เป็นกระมังครับผมแต้มสวยๆก็ยังพอมีให้ลุ้นหน่อยครับ <laughs> ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็แปลกครับนี่ครับท่านผู้ชมเราจะให้ดู น้ำนิ่งแล้วครับ นี่ครับ ถ้าทางมันพอเราย้ายมาถ้าทางจะไหลกลับแล้วครับน้ำโอ้โห เพิ่งจะย้ายมาตีได้ไม้เดียวครับ สถานการณ์วันนี้ไม่เป็นใจอีกแล้วครับท่านผู้ชม อากาศก็ปิดน้ำเริ่มนิ่งครับ เดี๋ยวก็มาดูกันต่อครับผมว่า สถานการณ์เป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวก็ครึ้มๆครับวันนี้ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ป่าขึ้นนู่นอยู่นู่น หนาเบ็ดเราเหยื่ออยู่นี่มากินเหยื่อเนี่ย <laughs> โอ้แย่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ขึ้นอยู่แต่ตรงนั้น 3-4 รอบเลยครับ ปัญหาตอนนี้น้ำ ไหลกลับครับผมนั่นโอ้โห ตรงนั้นผักเราไม่มีที่ตีด้วยครับตรงนั้น ผักก็กวนด้วยตรงนั้นตีไม่ได้อีก ขึ้นอยู่แต่ที่เดียวครับ ได้แต่ยืนดูแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ก็น้ำไหลกลับผักก็เริ่มจะตีเข้ามาหาเบ็ดเราอีกแล้วครับ แต่ต้องย้ายที่อีกแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมาตีฝั่งนี้มั่ง นี่ครับ ตีฝั่งนี้ครับเพราะว่าผักมันจะไหลออกแล้วครับตอนนี้ เราดูสักพักครับผม เริ่มมาขึ้นหน้าเบ็ดนะ ขึ้นดีจริงๆครับตรงนู้น สวายครับผม หมายแล้วครับกำลังแต้มหนึ่ง <laughs> ย้ายที่ละตัวที่ละตัวครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ย้ายที่เรียบร้อยแล้วไม่ย้ายไปไหนแล้วเอาตรงนี้ที่เดียว หมายแต้มแล้วครับ <laughs> เป็นกระมังครับผม หมายนี้ หลักๆก็ปลากระมังแหละครับ <laughs> ก็ยังดีครับที่ยังมีตัวครับผม ก็ยังโอเคอยู่ครับ ไม่เหงาแล้ว <laughs> หมายแล้วครับกระมังโหสวยเลยตัวนี้ สุดยอดเลยครับผม นี่เป็นปลารับแขกที่สวยงามครับ <laughs> โอ้ยดึงแสลง <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม เป็นลูกปลากดครับ ตัวก็ใหญ่ประมาณนิ้วชี้นี่แหละครับ วิ่งมาเกี่ยวนะครับไม่ได้กิน ตอนนี้เราจะปล่อยครับผม นี่ครับ ประมาณสักนิ้วชี้ได้ครับ ตอนนี้ปล่อยครับนี่มาเกี่ยวครับ เราจะชาร์จเหยื่อแล้วโดนเกี่ยวหัวครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไป ครึ่งวันแล้วครับตอนนี้ก็เที่ยงพอดีครับผม สถานการณ์ก็ยังเป็นน้ำดันอยู่นะครับ ปลาก็ขึ้นอยู่ แต่ไม่ยอมจับนะครับจับแต่ปลากระมัง <laughs> ก็ได้ปลากระมังมา 4-5 แต้มครับกับปลาขยงอีกแต้มหนึ่ง แต่ก็เหยื่อชุดแรก เหยื่อเก่าที่ให้มาชุดก่อนก็หมดนะครับตอนนี้แล้วก็จะผสมเหยื่อชุดใหม่เข้าไปนะครับ <coughs> นี่ครับ สูตร1สูตร2สูตร3นะครับของคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับที่ส่งมาสนับสนุนเซียนแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมรวมกันไปเลยนะครับ3ชุดนี้ ก็จะเพิ่มแค่ลำกับน้ำตาลไอ้ <laughs> ลำกับขนมปังแม่ลำน้ำตาล <laughs> จะเพิ่มไปนะครับเพิ่มความเหนียวนะครับเพราะว่าน้ำที่นี่เป็นน้ำไหลนะครับ น้ำก็จะไหล ถ้าเราไม่ผสมไปมันก็จะแตกครับ ถ้าเป็นน้ำนิ่งก็โอเคก็ผสมแต่น้ำก็ตกได้เลยครับ แต่นี้เราก็ จะผสมใส่ ลำน้ำปังไปนะครับ ไปครับไป กาดำครับกาดำ เฮ้ยสำเร็จ กาดำเข้าครับท่านผู้ชม โอ้ใสสวยเลยครับ นี่ครับ โอ้ ตอนนี้ มีของมาชั่งแล้วครับนายแจ็ค เดี๋ยวไปชั่งดูครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เข้าแล้วครับกาดำนะครับโอ้ใส เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ ของมาวันแรกก็ได้ใช้งานเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.5 นะครับ ชั่งก่อนชกนะครับวันนี้ 1.5 โล <laughs> นี่ครับเป็นกาดำนะครับใสสวยๆเลยครับผม นี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากนายแจ็คฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับ ในกลุ่ม นอนไม่หลับอยากจับแต่คันนะครับ แอนประมูลสินค้าเครื่องมือช่างนะครับ สนใจก็ทักเข้าไปได้นะครับท่านที่สนใจเครื่องมือช่างหรืออุปกรณ์ตกปลาก็มีนะครับผม นี่ก็เป็นเหยื่อของคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับเพิ่งตีไปนะครับ หลังจากผสม ชุดเก่าหมดแล้วผสมชุดใหม่ลงมานะครับนี่ครับทำงานเลยครับผม สวยงามเลยครับ โอ้โห มาวันแรกก็ได้ใช้งานเลยนะครับผม สวยๆครับ สวยงามครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นกระมังครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ สนามหญ้าเทียม <laughs> อุปสรรควันนี้ <laughs> แต่ก็ยังพอมีแต้มมาฝากนานากันอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆการรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ท่านยังให้ กำลังใจเซียนแก้วอยู่นะครับผม ถึงว่าผลงานวันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ยัง มีโทฟี่มาตัวหนึ่งไซโล <laughs> เป็นกาดำครับผม ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่เสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะครับ ที่ส่งเหยื่อมาสนับสนุน แล้วก็นาแจ็ค ฟิชชิ่งไทยแลนด์ ในกลุ่มนอนไม่หลับอยากจับแต่คันนะครับ อย่างประมูลสินค้าเครื่องมือช่างนะครับ สนใจก็ ทักเข้าไปได้นะครับ ในกลุ่มนะครับ ก็จะมีนาแจ็ค นาดิวนาสุวิทย์ นาอูดและก็นาตองไททันนะดูแลอยู่นะครับ เครื่องมือช่างสนใจก็ทักเข้าไปได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ผลงานเซียนแก้วก็จะมีอยู่ ก็พอมีอยู่ครับผม นี่ครับ ก็จะมีพระเอกของช่องของเราวันนี้ก็เป็นกาดำครับผมนี่ <laughs> ไซส์โลครึ่งครับผม ดังนั้นก็จะเป็นกระมัง นี่ครับ จะเป็นกระมังกับขยง ประมาณ 7-8 แต้มครับผม <laughs> ครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเซียนแก้วด้วยนะครับผม อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา พบกันใหม่ทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม